สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพามาดูร้านเล็กๆ ของหนุ่มป่าไผ่นะครับ เปิดไว้ที่บ้านนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะ
นี่เจ้าของร้านครับ นี่ เจ้าของร้านขนมเลยนี่นะ ขยายใหญ่เฮ้ย โอ้ กำลังเรียงขนมอยู่ครับ นี่ซื้อมาเยอะเลย
โซนขนมของน้องพราวนะครับ บริหารจัดการเอง ขายเองครับ เวลาจะซื้อขนมต้องมาขอเงินย่านะครับ <laughs> ขายขนมแต่ขอเงินย่าซื้อนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นพระเครื่องนะครับ พระเครื่องก็มีเนอะ ใครต้องการขุนแผน มหาเสน่ห์ มหาอุด มหานิยม มีหมดครับในนี้นะ ว่างๆ ก็แวะมาส่องมาดูกันได้นะครับ วันนี้ก็มีพระเข้ามาใหม่หลายองค์อยู่ เครื่องดื่มก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารของเขาแล้วนะครับ มีอะหยังพ่องไปดูกันเลยนะครับ
ขาหมูทอดน้ำพริกข่าครับ ในเมนูหนึ่งของร้านเรานะครับ นี่ครับ น่ากินก็ครับ
นี่ก็จะเป็นลู่หมูนะครับ ลู่เลือดหมูสดๆ นะครับ ใครมักก็มาเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลู่แห้งนะครับ คนที่บ่กินเลือดนะครับ กินสุกก็กินลู่แห้งนะครับ ตอนเย็นก็จะเป็นปิ้งย่างนะครับ มีแอ๊บอ่องออ แอ๊บปลาช่อนปลาหลิมนะครับ อันนี้ปลาหลิมปิ้งอั่ว ปลาช่อนปิ้งอั่วนะครับ นี่ครับ มีหลายอย่างนะครับ อาหารพื้นเมืองนะครับ อาหารบ้านๆ นะครับ ขายแถวบ้าน ขายให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับ ราคาก็บ่แปงนะครับ ลาบก็จานละ 50 บาท ลู่ก็ 50 บาทนะครับ ปลาดุกตัว 30 ต้มแซ่บเอ็นแก้วต้มขมก็มีนะครับ แล้วแต่จะสั่งกันเลยนะครับ นี่ครับมือลาบเฮานะครับ มือลาบวัยเก๋า ลาบมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ลาบเฮาก็จะมีลาบเนื้อนะครับ ขมๆ เผ็ดๆ ลาบเนื้อ ลาบหมู มีถึงสองอย่างนะครับ ซ่าก็มี แล้วแต่จะสั่งนะครับ ว่างๆ ก็แวะมาอุดหนุนกันเลยนะครับ